การเอาเทปมาปิด Webcam ของโน้ตบุ๊กเนี่ยเป็นอะไรที่เราทำกันมาสักพักนึงแล้วนะ ผมก็เข้าใจทุกคนนะครับ เพราะว่าคุณลองคิดภาพว่าคุณทำอะไรอยู่ในห้องเดินแก้ผ้าเดินไปเดินมา หรือทำกิจกรรมหน้าจอคอมแบบเออใช้ทิชชู่อะไรต่างๆเนี่ยครับมันมีดวงตาดวงหนึ่งที่มองคุณอยู่ ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้มีใครดูอยู่อีกฝั่งแต่คือมันไม่สบายใจเพราะเหมือนมันมีรูอะไรต่างๆ ที่แบบก็จะเผลอลั่นเมื่อไหร่ก็ได้ มันอันตรายสองอย่างนะครับอันตรายตัวคุณเองอะบางทีเผลอไปกดโดนวิดีโอคอลแล้วมันเด้งบึ้งขึ้นมาเจอหน้าคุณอะไรอย่างนี้หรือว่าคุณอาจจะเปิดคาไว้อะไรอย่างนี้ไม่รู้หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งหนักๆเลยก็อาจจะเป็นแฮกเกอร์แฮกเข้ามาดูคุณว่าคุณทำอะไรอยู่ใช้แอปโหลดแอปผิดปกติผิดกฎหมายเข้ามา แล้วมันดันไปเปิด permission ให้กล้องเข้ามา อันนี้ก็เป็นเรื่องอันตราย การปิดแบบฮาร์ดแวร์จะเป็นอะไรที่หลายๆคนสบายใจมากที่สุดจนกระทั่งสมัยนี้นะครับโน้ตบุ๊กหลายๆตัวมีแบบม่านชัตเตอร์ปิดแบบ physical ให้มาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายๆคนสบายใจมากขึ้นนะครับแต่วันนี้ผมจะบอกกันเลยนะครับว่ามันไม่ได้สบายใจอย่างนั้นเสมอไปนะฮะเพราะว่านักวิจัยที่ เอ็ม ไอ ที นะครับหรือว่า Massachusetts Institute of Technology นะครับอันนี้เป็นมหาวิทยาลัยป่ะหรือว่าเป็นสถาบันด้านเทคโนโลยีที่ใหญ่อันดับต้นๆแล้วก็มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลกนะครับประมาณว่าถ้าคุณได้ยินใครจบ เอ็ม ไอ ที มาเนี่ย แน่นอนนะครับว่าคนนี้คือหัวกะทินะครับสถาบัน เอ็ม ไอ ที เนี่ยได้เผยว่าตอนนี้มีการแฮ็กเข้ามาผ่านตัว Ambient Light Sensor ที่อยู่บนจอคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ โดยรายงานนี้ publish บน Science Advance นะครับเขาบอกว่าแม้ว่าผู้ใช้เนี่ยจะหาวิธีการปิดกล้อง Webcam ของตัวเองได้ดีแค่ไหน มันอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปนะครับ เพราะว่า Ambient Light Sensor ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่แฮกเกอร์สามารถเอาไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่า Ambient Light Sensor คืออะไรก็แปลตรงตัวนะครับ Ambient ก็คือสภาวะรอบข้าง Light ก็คือแสงและ Sensor คือตัวเซนเซอร์นะครับหน้าที่หลักๆแล้วมันมีตั้งแต่รุ่นที่มันเป็นแบบ basic ไปจนถึงรุ่น Advanced นะครับ basic ในที่นี้ก็คือ basic ที่สุดเซนเซอร์ว่าอ่ามืดแปลว่าพับจอนะ งั้นก็เข้าโหมด sleep สิ แค่นี้ หรือว่าถ้าเป็นรุ่นที่ advanced ขึ้นมาหน่อยก็อาจจะโอเค เราเห็นตรงนี้ห้องมีแสงสว่าง มันจับเซ็นเซอร์ได้ก็เลยสั่งให้จอเร่งแสงสว่างมากขึ้น หรือว่าถ้า advanced ขั้นสุดก็จะเป็นพวกแบบว่า True Tone อะไรอย่างเงี้ยครับ วัดอุณหภูมิสีในห้องเป็นยังไง เพื่อปรับอุณหภูมิสีของจอให้ตรงให้มันมีการ calibrate ตัวเองตลอดเวลาเข้ากับสภาวะห้อง อันนี้คือหน้าที่ของตัวเซ็นเซอร์รับแสงหรือว่า ambient light sensor นั่นเองนะครับ ซึ่งมีอยู่ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวนี้แล็ปท็อปก็มีตั้งแต่รุ่นธรรมดาไปจนถึงรุ่น high-end นะครับ มือถือมีทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีการปรับความสว่างหน้าจอ auto นี่นะอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตก็มีมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าแท็บเล็ตจริงๆแล้วมันก็อยู่กึ่งกลางระหว่างมือถือกับโน้ตบุ๊กกันเนาะเซนเซอร์ต่างๆ ก็จะเป็นเหมือนฝั่งมือถือนะครับ ตรงนี้ฮะทาง เอ็ม ไอ ที เนี่ยเขาได้ทดลองใช้ Samsung Galaxy View สอง นะครับ เป็นแท็บเล็ตขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ ซึ่งก็มีเซนเซอร์ตัว Ambient Sensor เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับกล้องหน้านะครับก็เหมือนกับอุปกรณ์ทั่วไปแหละครับ ปกติไอ้พวก ambient sensor เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆกับตัวกล้องหน้าหรือว่าไอ้กล้อง FaceTime อะไรต่างๆ นั่นแหละฮะ อันนี้นะครับเขาบอกมาว่าสิ่งที่ตัวเซนเซอร์จับได้เนี่ยครับ มัน ก็เพียงพอสำหรับ Hacker นะ โดยที่มันอาจจะไม่ได้เห็นหน้าตาอะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ชัดเหมือนกล้อง แต่ว่ามันสามารถดูสภาวะแสงได้คร่าวๆเลยนะ หลักการทำงานก็คือตัวเซนเซอร์เนี่ยมันจะเห็นว่าหน้าคุณอยู่ตรงไหน เสร็จแล้วเวลาคุณกดนิ้วกด keystroke อะไรลงไปเนี่ยบนแป้นพิมพ์นะครับ มันก็จะเหมือนการบังแสงไม่ให้ตกกระทบที่หน้าคุณนะครับ เซนเซอร์มันอ่านได้ประมาณนั้นนะครับ และคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอ่านได้แค่นี้นะ ก็คือแบบสะท้อนเห็นหน้าแล้วก็มีอะไรมาบังตามจุดตามจุดแค่นี้มันเอาไปตีความข้อมูลอะไรได้ มันไม่ได้นะครับ แต่ด้วยความที่เทคโนโลยีสมัยนี้นะครับ ทั้งตัว เอ ไอ ทั้งเทคโนโลยี Image Processing ที่ล้ำสมัยมากนะครับ ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ฮะ เอาไปประมวลผลด้วย เอ ไอ เทคโนโลยี Image Processing ชั้นสูงเนี่ย มันสามารถดัก keystroke คุณได้ มันสามารถดูได้ว่าคุณเนี่ยพิมพ์อะไรลงไป password เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าข้อมูลคุณไม่ปลอดภัยครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เห็นคนเดินธงไปธงมาแบบอะไรแกว่งๆอย่างเงี้ย แต่ว่ามันสามารถแฮก password คุณได้นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องที่น่ากลัวไม่แพ้กันฮะ อ้อและอันนี้เป็นเซนเซอร์เวอร์ชันเก่านะครับ มันไม่ได้เป็นแบบ Advanced Ambient Light Sensor อะไรนะครับ ข้อมูลแค่แบบว่าแสงกับหน้าจอตกกระทบเอามือไปบังสามารถตีความเป็น keystroke ในการกด password ได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณไปเจอผู้อุปกรณ์ใหม่ๆ ที่มันเป็นแบบว่าเรียกว่าไงดีอ่ะ มันมีความ Advanced มากกว่าที่จับการเคลื่อนไหวซ้ายขวาอะไรต่างๆ ได้ด้วยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ Hacker สามารถเอาข้อมูลไปได้มากกว่านี้นะครับ แล้วทำไมกล้องเราถึงกลัวแต่ว่าไอ้ตัวนี้เราไม่ได้กลัวเราเพิ่งมากลัวตอนนี้ล่ะ ก็เพราะว่าอย่างแรกตอนนี้มีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาครับ มันสามารถประมวลผลอะไรต่างๆ ที่ตอนแรกใครจะคิดอะว่าคือแค่นี้มันจะแปลข้อมูลเป็นอะไรได้แต่ตอนนี้มันแปลได้แล้วไงครับ แต่สิ่งที่มันทำให้ Ambient Light Sensor เนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับคนทั่วไปจริงๆก็คือมันเป็นสิ่งที่ผู้ผลิตแบรนด์แบบฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยเขามองข้ามนะครับ ปกติกล้องเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเวลาคุณลงแอปอะไรผิดปกติเนี่ยมันจะมีการแบบขอเข้าถึงกล้องจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะครับคร่าวๆเลย แต่ว่า Ambient Light Sensor เนี่ยด้วยความที่ข้อมูลที่มันปล่อยออกมาไม่ได้เยอะมากนะครับ พวกแบรนด์พวกค่ายต่างๆเขาก็เลยไม่คิดว่าจะต้องมากำหนด permission ให้ตัว Ambient Light Sensor ด้วยว่าเข้าถึงได้ไหมแอปนี้ขอใช้แอปนั้นขอใช้หรือเปล่า ต่อไปนี้ก็ถ้ามีเคสอย่างนี้มา ก็แปลว่าในอนาคตอาจจะต้องมีการขอ permission ในการเข้าถึงตัว Ambient Light Sensor ด้วยแล้ว เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งมาถึงขนาดนี้นะครับ เราถึงขั้นที่ต้องแบบว่าเอาเทปไปปิดไอตัวเซ็นเซอร์วัดแสงด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต่อให้ทำได้ แต่มันก็ไกลตัวพอสมควร คุณเป็นใครอะคุณเป็น President of United States นะคุณเป็นนายกเหรอฮะหรือว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้านหรือเปล่าโอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะคิดเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนทั่วไปผมคิดว่า Hacker มันก็คงจะไม่ได้ถึงขั้นแบบแบบพยายามดัก keystroke อะไรของคุณ เพราะว่าชีวิตคุณก็ไม่น่าจะเป็นแบบโกงเงินร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างนั้นกันอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นแค่เรื่องหนึ่งที่วิจัยออกมานำเสนอเฉยๆนะครับ ซึ่งนักวิจัยเองเขาก็บอกมานะว่า มีวิธีการแก้ไขและป้องกันได้เหมือนกัน และไม่ยากด้วยเลยนะ อย่างแรกคือที่ผมว่าไปกำหนดตัว permission ในการเข้าถึง ambient light sensor เวลาต้องการมีแอปอะไรแปลกๆต้องการเข้าถึงเนี่ยอาจจะกด deny ก็เป็นไปได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องคิดเลขต้องการเข้าถึงเซ็นเซอร์วัดแสงหน้าจอของคุณเนี่ยมึงจะเอาไปทำอะไร อะไรอย่างนี้แล้วก็เป็น common sense แล้วก็แบบว่ากด deny ไป อย่างเช่นปัจจุบันก็มีแอปเครื่องคิดเลขเถื่อนบางอย่างใน Play Store ที่คุณโหลดมาแล้วขอเข้าถึงกล้องเอาไปทำอะไรวะ อันนี้แล้วก็โอเคไม่น่าเชื่อถือแล้วนะครับ ต่อไป ambient light sensor ก็อาจจะต้องมีแบบนี้ด้วย เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับก็คือการลดความเร็วของตัวเซนเซอร์ลงนะครับ ให้เซนเซอร์เนี่ยมันส่งข้อมูลได้น้อยกว่านี้อีก ประมาณว่าจากตอนแรกมัน sensitive มากทำให้มันสามารถดัก keystroke ได้ตอนนี้ก็อาจจะเป็นการเปิด delay เปิด response time ให้มันช้าลง มันจะได้แบบว่าจับได้แค่แสงเพียงอย่างเดียว แต่ว่าโอเค การใช้งานมันอาจจะไม่ได้แบบปรับแสงได้เร็วเท่าเดิม แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุ้มค่ามากกว่า เพราะว่าข้อมูลที่มันจับไปเนี่ยอาจจะได้น้อยกว่า และสุดท้ายนะครับอาจจะเป็นการย้ายตัวเซ็นเซอร์ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับอาจจะย้ายไปอยู่ข้างๆของตัวเครื่อง หรือว่าอีกมุมอื่นๆ ที่มันไม่ได้อยู่ในจุดที่สามารถดักจับแสงตกกระทบกับหน้า แล้วก็มือที่ไปบังแสงตรงนั้นได้นั่นเองนะครับนี่เป็น สาม วิธีนะครับที่ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ในการป้องกันพวกนี้ฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ โดยรวมนะครับผมคิดว่าไอ้ research ที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่ใช่อะไรที่น่า concern หรือว่าน่าทำให้เรากลัวถึงขั้นต้องไปบังในตัว ambient light sensor นะเพียงแค่ว่าเขาออกมาให้เราดูเฉยๆตามปกติมันก็มีการวิจัยพวกนี้อยู่แล้วว่าอะไรสามารถแฮกได้บ้างข้อมูลตรงนี้ถ้าเอาไปใช้อย่างงู้นมันจะปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยยังไงเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ เอ็ม ไอ ที เขาทำ research ออกมาก็ไม่รู้เป็นการชี้โพรงให้กระรอกแฮกเกอร์หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับอย่างแรกเรารู้แล้วและอย่างที่สองก็คือผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ต่างๆก็รู้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าในอนาคตนะก็อาจจะมีการเขียนซอฟต์แวร์เรื่อง permission กับตัว ambient light sensor เข้ามาจริงก็ได้หรืออาจจะมีการเปลี่ยนความเร็วเซนเซอร์หรืออาจจะมีการย้ายตำแหน่งเซนเซอร์อย่างที่ทาง เอ็ม ไอ ที เสนอมาก็ได้นะครับถึงขั้นนี้ยังไม่มีใครแฮกจริงๆแต่ผมคิดว่าเป็นเหมือน precaution เป็นเหมือน research เพื่อป้องกันมากกว่าครับ